คนเฒ่าเปิ้นว่าหวานเป๋นลม ขมเป๋นยา คนใดตี้มักขม มาครับ มาเอาสูตรผมไป เยียะออกมาแล้วขมๆ มันๆ หอมๆ เผ็ดๆ หน้าฝนอย่างอี้ บ่าลิดไม้มันออกนักเนาะ เอามาเผามาคั่วกับลาบกับซากับยำหน่อมันกะก้าย ได้บ่าลิดไม้มา ลองเอามาเยียะเมนูนี้เน่อ รับรองเด็ด เน็ดขนาด มาครับ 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 คั่วบ่าลิดไม้ครับผม เพกาลิ้นฟ้าลิ้นไม้ บ้านผมฮ้องว่าบ่าลิดไม้ เอากับลาบกับยำหน่ออย่างเหมาะ วันนี้จะเอามาคั่วเน่อครับ คั่วใส่ใบก้อมก้อใบขิง คั่วแบบเมียงๆ ใส่หมูสามจั๊นลำๆ บ่าลิดไม้ผมก็ขูดเอาผิวตังนอกดำๆ มันออกก่อนนะครับ ขูดแล้วก็ล้างก็ซ่วยหื้อสะอาดเอี่ยมอ่อง จากนั้นก็เอามาซอยเลยครับ ซอยบางๆ นะ ซอยเสร็จก็พักไว้ก่อนครับ หมูสามจั๊นถ้าคั่วนักก็จะก๋ายเป๋นคั่วหมูเหียเนาะ ผมก็เลยกกแบ่งเอามาคั่วเกิ่งเดียวนะครับเนาะ หมูสามจั๊นเฮาก็มากกมาซอยหื้อปอดีกำ รอไว้เหมือนกั๋นครับ หมูสามจั๊นนี่นะ ถ้าได้ตี้ติดมันนักๆ ลำขนาดเมนูนี้ เตรียมหมูกับบ่าลิดไม้เสร็จแล้ว จากนั้นต๋ำเครื่องแก๋ง หอมเตียม พริกสดแดงๆ กะปิแก๋งป๋าฮ้า ผงปรุงรส ชูรส ต๋ำหยาบๆ หื้อเข้ากั๋นดีครับผม เครื่องพริกเครื่องแก๋งต๋ำได้ตี้แล้วก็ควักออกไว้ก่อน เรียกประมาณนี้ปอละ เครื่องแก๋งเมียงเฮา แล้วก็เอาน้ำบ่าดายมาแต๋วครก อันนี้ขาดบ่ได้นะ ตั้งหม้อขางใส่น้ำมันลงไป น้ำมันฮ้อนแล้วเอาหอมเตียมลงไปโซ่น้ำมันหื้อหอม หอมเตียมเริ่มหอมก็ใส่เครื่องแก๋งลงไปคั่วเลยครับ พอคั่วเจาๆ ผัดๆ จ๋นเครื่องแก๋งหอมไปสามบ้านเจ็ดบ้าน มาครับ จากนั้นใส่ของลำลงไป หมูสามจั๊นตี้เฮาซอยไว้ เอาใส่ลงหม้อขาง คั่วกับเครื่องแก๋งตะกี้หื้อมันหอมไปเลยนะครับเนาะ คั่วหมู ลวนหมู หมอกมันนุ่มนี่นะครับ มาถ้าหื้อมันสุกได้ กำนั้นก็ใส่บ่าลิดไม้ซอยลงไปคั่วต่อเลยครับ บางสูตรบางตี้บ่าลิดไม้ก่อนจะเอามาคั่วเปิ้นเอาไปเผาก่อนก็มีนะครับ กำนั้นก็แต๋วน้ำล้างครกลงไป จะแต๋วน้ำเปล่าเพิ่มแหมสักหน้อยก็ได้ เพื่อหื้อบ่าลิดไม้มันอ่อนนุ่มสุกดีเนาะ แต๋วน้ำหมอกคลุกคลิก แล้วก็คั่วจ๋นน้ำมันงวดมันแห้งอย่างอี้ บ่าลิดไม้ก็สลบสไลอ่อนนุ่มได้ตี้แล้วครับ จิมรสเอาจ๋นจับปากจับเฮา กำนั้นก็ฉีกใบขิง ใบก้อมก้อ เพิ่มความหอมใส่ลงไปครับผม ใส่ใบขิงใบก้อมก้อจะเยียะหื้อคั่วบ่าลิดไม้สูตรเมียงๆ ของเฮาหอมเนาะ ต้นหอมแล้วก็พริกแดงซอยใส่ลงไปตบท้าย ก๋นขะโลกโขกเขกหื้อมันเข้ากั๋นดีแหมรอบ กำนั้นก็ปดหม้อขางได้เลยครับ ลาลาลา ปี้น้องอา ต๋อนนี้นะหอมขนาดครับผม หอมใบขิง หอมใบก้อมก้อ ได้ตี้แล้วก็ตักใส่ถ้วยใส่จาน ถ้ามีบ่าถั่วบ่าเขือบ่าแตงก็เอามากับได้ กับแคบหมูกับแคบไก่ตวยก็ซ้ำคือ กิ๋นต๋อนปดหม้อใหม่ๆ ฮ้อนๆ กิ๋นกับข้าวเหนียวข้าวนึ่งอุ่นๆ บ้านเฮานะครับ เปิงกั๋นแต๊ๆ มาครับ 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 ปี้น้องอามาจิม คั่วบ่าลิดไม้ใส่หมู สูตรเอาหยังมากิ๋นแลงด้วยกั๋นนะครับ ถ้ามีหน่อใส่หน่อด้วยนะ เหมาะ โอ้โห ควันกรุ่นๆ บ่ดีใส่พริกนักนะครับเนี่ย เผ็ด เหมาะ ขมๆ มันๆ หอมใบก้อมก้อ สุดยอดครับ เมนูหน้าฝนเนาะ บ่าลิดไม้มีนะครับ นี่ครับผม อากาศ นี่ เหมาะ เผ็ดๆ มันๆ นะครับเนาะ ขมๆ หวานๆ คนใดตี้มักขมนะครับ กิ๋นลาบกิ๋นซ่าได้เนาะ เนี่ยเมนูนี่ก็ได้เหมือนกั๋นครับเนาะ สุดยอด ครบรสครับ ใส่กะปิ ใส่ป๋าฮ้ายไปตวย เค็มน้อยๆ เนาะ อธิบายบ่ถูกครับผม ลองไปเยียะผ่อนะครับเนาะ วิธีทำเต็มๆ ก็ฮับชมได้ตี้เพจเอาหยังมากิ๋นแลงนะครับเนาะ ผู้ติดตาม 340,000 ขึ้นไปครับ ตรงหั้นผมลงวิธีทำไว้นะครับเนาะ ดู มาครับ เหมาะ กิ๋นต๋อนอุ่นๆ ฮ้อนๆ ใบขิง กับใบขิงเลย หอมขนาดครับ เผ็ด ตี้แน่คือเผ็ดครับ ก็ใส่พริกนักเนาะ มาโรยหน้าเห็นไหม ดีว่ามีหมูสามจั๊นติดมันครับ เหมาะ กับมะเขือ นะฮะ บ่าลิ้นไม้นะครับเนาะ ลิ้นไม้ ลิ้นฟ้านะครับเนาะ เพกานะฮะ หั่นเข้ากิ๋นสดๆ เกยลองผ่อละ มันขิวเนาะ บุ้ย บ่ไหว แต่มาคั่วเอี้ยสู้ต๋ายครับ เหมาะ หรือว่าจะเผานะครับเนาะ แล้วก็เอาไปกับลาบกับซ่าก็คือ กับยำหน่อไม้ก็เหมาะ มาฮะ ยอด ใบกำก่อ อู้กับภรรยามาหลายวันแล้วครับเนาะ ว่าใค่อยากกิ๋นผัดบ่าลิ้นไม้ แม่กิ๊บเปิ้นไปกาดมาพอดีครับ ปะใส่บ่าลิ้นไม้ ฝักใหญ่ๆ นะครับ ยัดยาวอะ 5 บาทนะครับเนาะ มาเยียะเมนูนี้นะครับ คือ โอ้ เผ็ด <laughs> มันบ่ค่อยแป๊พริกเต้าใดผมว่านะเนาะ ใส่พริกนักมันเผ็ดร้อนอะ เพราะว่าตั๋วของมันก็มีความเผ็ดขมๆ อยู่แล้วเนาะ เผ็ดร้อนมาเลยครับ แต่ว่าเหมาะนะ กับข้าวนึ่งกิ๋นต๋อนฮ้อนๆ เหมาะ เต็มกำเต็มมือนะครับ กุ้ยเนาะ ใบขิง หอมดีครับ กับใบขิง เผ็ด ในคลิปนะครับเนาะ ภรรยาผมบอกว่า เอาเต็มที่เลยเมนูนี้ บ่สู้อีกหรอกครับเนาะ บ่มักขม <laughs> ส่วนผมนั่น บอกเลยกำเดียวว่าสุดยอด เผ็ดมาก เหมาะ